เอ่อในถ้าถ้าเป็นในส่วนของการนิคมเราเองเนี่ยตอนนี้เราพยายามให้ผู้อำนวยการนิคมนะครับเอ่อไปดูแลลูกบ้านทุกอาทิตย์นะครับมีการพบปะพูดคุยแล้วก็พยายามสื่อสารถึงความห่วงใยต่างๆแต่จริงๆในในนิคมเราเองเรามีหลายกลุ่มนะครับแล้วเรามีเอ่อเรามีโทรศัพท์เรามีระบบการแจ้งสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็เอ่อถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินใดๆเนี่ยเอ่อทาง
ค่ะ ค่ะ
ทางระบบของเราเนี่ยก็จะแจ้งมายังผู้บริหารตั้งแต่ท่านรองที่ดูแลผู้ว่าการนะครับแล้วเราก็จะรายงานเป็นเอ่อเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับผมแต่ในส่วนในส่วนของภาคอุตสาหกรรมกันเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ภายในนิคมเขาก็จับกลุ่มกันนะครับคอยช่วยดูแลกันและกันเองด้วยนะครับบางโรงงานที่เป็นโรงงานใหญ่ๆเขาก็อาจจะมีทีมดับเพลิงของเขาเข้ามาช่วยอยู่ด้วยอย่างนั้นนะครับแล้วก็ไปช่วยในบริเวณข้างเคียงในขณะที่เอ่อ
ค่ะ
facility ของการนิคมเราก็มีรถที่คอยตรวจนะครับสารเคมีอันตรายตรวจระดับสภาพอากาศต่างๆอย่างที่ท่านจะเห็นในกรณีที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะครับเวลาที่โรงงานไฟไหม้หรืออะไรต่างๆรถของการนิคมก็จะไปช่วยตรวจสภาพแวดล้อมสร้างความมั่นใจให้กับชุมชนแล้วก็
ค่ะ
เรื่องของ มลพิษต่างๆนะครับว่าว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดไหมหรือเป็นอันตรายต่อผู้คนแล้วอย่างนั้นเป็นต้นครับ
ค่ะ เราเรามีช่องทางที่จะเปิดให้ประชาชนแจ้งปัญหาคือตอนนี้เป็น
ครับผม
ไลน์ นะคะ
ใช่ครับมีมีทั้งทั้งเว็บไซต์ทั้งไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ
อ้อเว็บไซต์ค่ะ
ครับผมครับ
พอจะบอกได้ไหมคะว่าคือจะเข้าไปยังไงสำหรับในส่วนของผู้ฟังอาจจะอยู่ในใกล้บริเวณโรงงานเนี่ยเขาจะได้แอดไลน์เข้าไปเนี่ยค่ะ
อ๋อเอ่ออันนี้อันนี้เดี๋ยวสามารถเข้าเว็บไซต์ของการนิคมได้เลยนะครับ
อ๋อแล้วก็จะมี
ไอ อีเอ ที at ครับใช่ครับ
ค่ะ
ครับ เอ่อเอ่อตรงตรงส่วนนี้ท่านสามารถมันมันเป็นเรื่องของการร้องเรียนด้วยนะครับ ไอ อี เอ ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ
ค่ะ
เอ่อถ้าหากว่ามีโรงงานที่สร้างความรำคาญนะครับหรือเอ่อมีเหตุมีภัยอะไรต่างๆท่านสามารถเข้าเว็บไซต์ของเราแล้วก็มีช่องทางในการสื่อสารหลายช่องทางเลยนะครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ทั้งเอ่อช่องทางในการติดต่อทาง ไลน์ ทาง Facebook นะครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของกนอเรานี่แหละ ทีนี้เขาก็จะมีช่องทาง ในหน้าเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางให้คุณผู้ฟังนะคะ หรือว่าพี่น้องประชาชนเข้าไปแจ้งร้องเรียนในสิ่งที่เราเจออยู่ปัญหาที่เราเจอ นะคะ
ครับ
ค่ะ อันนี้คือของพี่น้องประชาชน แต่ว่าผู้ประกอบการล่ะคะ ท่านผู้ว่าการ อย่างผู้ประกอบการเองที่จะเข้ามาใช้บริการในพื้นที่การนิคมเนี่ย
ครับผม
เชิญชวนได้เลยค่ะ
ครับก็ในในช่วงนี้นะฮะการนิคมเองก็อย่าผมผมได้เรียนทางพี่น้องสื่อมวลชนเมื่อวานนะครับว่า
ค่ะ
จากการประกอบการหกเดือนของเราเนี่ยเรามียอดขายที่ค่อนข้างสูงนะครับในนิคมทั้งหมดของประเทศไทยเนี่ยนะครับตอนแรกเราตั้งเป้าไว้ประมาณ สามพัน ไร่จะเป็นยอดขายของทั้งปีนะฮะ
ค่ะ
แต่หลังจากดำเนินการไปครึ่งปีเนี่ยขายได้ประมาณ สามพันเก้าร้อย ไร่แล้วนะครับเราก็อาจจะมี การขยับเป้าหมายขึ้นไปอีกในสักเดือนสองเดือนที่จะถึงนี้นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ในส่วนของกนอ.เรามีพื้นที่ที่ยังเหลืออยู่บ้างนะครับเช่นพื้นที่ในจังหวัด ระยองก็เช่นสมาร์ทพาร์คที่กำลังจะสร้างเสร็จนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีคนจับจองแล้วนะครับ
ค่ะ
พื้นที่ที่จังหวัดชายแดนติดกับกัมพูชาก็คือสระแก้วนะครับพื้นที่ติดกับชายแดนมาเลเซียก็คือพื้นที่ของ Rubber City แล้วก็นิคมภาคใต้แล้วก็มีพื้นที่ทางภาคเหนือก็จะมีพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรนะครับถ้าหากว่าท่านสนใจก็สามารถติดต่อกนอ.ได้นะครับ
ค่ะ
เรามี call center นะฮะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับจริงๆไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็สามารถติดต่อ call center ได้หมดนะฮะแล้วเขาจะจะแยกย้ายไปเป็นเรื่องต่างๆเองนะครับแล้วก็ตอนนี้เราทำโปรโมชั่นนะครับอย่าง
ค่ะ
ส่วนของ Smart Park เนี่ยถ้าท่านเข้าจองตอนนี้นะครับท่านก็สามารถ ได้รับ งดเว้นค่าเช่าหนึ่งปีนะครับทันทีเลยนะครับในส่วนที่ถ้าหากว่าเป็นนิคมอย่างเช่นภาคใต้
ค่ะ
Rubber City ก็อาจจะได้รับ ส่วนลดนะครับก็จะเป็นแยกกันระหว่างผู้เช่าเก่ากับผู้เช่าใหม่ถ้าผู้เช่าเก่าอยากขยายพื้นที่ก็จะได้ส่วนลดเพิ่มเติม ห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ผู้เช่าใหม่เนี่ยได้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับจากราคาปกตินะครับก็ต้องขอบคุณมากนะสำหรับช่องทาง
ค่ะ ค่ะ
ประชาสัมพันธ์นะครับครับ
ได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะท่านผู้ว่าการคะ
ครับขอบคุณครับครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ